สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับแจ๋วอีกแล้วนะครับ
วันนี้ก็มากินฝีมือหมด
สวัสดีครับผม วันนี้ก็มากินข้าวป่าเหมือนเดิมครับ
อยู่ป่าเนาะ
หลัง หลังจากว่างจากภารกิจ
อืม อยู่ป่าอยู่เขาเหมือนเดิมนะคุณพี่เนาะ
ครับ
<laughs> กับข้าวเช้าครับ
สวัสดีจ้าปะโคใหญ่
<laughs> วันนี้ อาจารย์เพชรครับ จะโชว์ฝีมือ
ต้มปลา
เมนูต้ม ต้มปลา
ต้มปลาโคใหญ่
ปลาช่อนนะคุณพี่เนาะ
ครับได้มาจาก
ปลาช่อนใหญ่ครับ
ลำธารใหญ่เมื่อคืนนี้
เมื่อคืนครับ ฝนตกหนักเลย ไปหาปลาครับ ได้ปลามาครับเพื่อน
นี่ก็กำลังช่วยกันนะครับคนละไม้ละมือทำเครื่องทำอะไรกันได้ต้มกัน นี่ก็จะตำพริก
ๆตามเครื่องยังไหมพี่
ใช่ เนี่ยครก
<laughs>
ครกเวลาอยู่ในป่าเนี่ยครับ ใช้ขวดโค้กนะครับมาตัดแล้วก็ มาทำเป็นครกอ่ะตังตำมันจะ แหลกดีนะครับ ขวดโค้กนี่จะเหนียวนะครับยืดหยุ่นได้ พวกผมใช้เป็นครกตำพริกอยู่ในป่าเนี่ย ใช้เป็นประจำครับ จะตำให้ดู
นี่ครับเพื่อนๆ อุปกรณ์แสวงเครื่องครับ ของพวกเรา
บางคนว่าทำไมไม่ใช้ใส่ถุงพลาสติกทุบอะไรเอา ทุบก็ได้นะครับแต่บางทีสูตรการทำกับข้าว
ไอ้เอาน้ำให้เท
จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เหมือนกันตำ
ให้คอยอีกนี่ไอ้ พอแล้ว
ตำใส่ครกจะนัวกว่าจะ
พอละมาแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆ
จะแหลกจะละเอียดกว่า
เชื่อคอย
ปลาช่อนตัวใหญ่มากเลยครับ
ปลาโค อีสานเรียกปลาโค
พี่เพชรก็กำลัง ทำปลาอยู่ครับ
อีสานเรียกปลาโคนี่เขมรเรียกไตรประตู
ใส่เป็นตัว
อีสานเรียกปลาโค
อ้าวแหลกแล้ว
ปลาโคใหญ่ ปลาโคใหญ่โหดแล้ว
นี่ครับเพื่อนๆตั้งหม้ออยู่ครับ
เฮ้ยเขาเรียกปลาอะไรพี่ไทย
อืม กากลอย
กากโรย
อืมกากลอย
ปลาโอย
อืมปลากระเบนเขาเรียกไกลเป็นตัว
เจ้า
กระเบนไกลเป็นตัว
เอาวดิ ตายแล้วหายกันไงยังเนาะ
ใส่พริก ผงนี่แหละตำ
อืม
ผสมกับกระเทียม หอมแดง เครื่องเครื่องมันบ้านเรานี่แหละ
แล้วก็ขูดเนื้อที่หัวด้วยพี่ไทย
อืม
พี่ไทยไม่ได้ขูดที่หัวเลยเนื้อเยอะ
เออไม่ได้ขูดออก
พี่ไทยโม่มือมังหา
พวกเราออกป่าก็ ทำกินกัน แบบเร่งด่วนแบบ ง่ายๆแบบนี้แหละครับเพื่อนๆ
หม้อใหญ่ด้วยนะวันนี้
ปลาหลายตัวเนาะพี่เนาะ
ใช่
หม้อเหมือนหม้อหม้อแต่งงานวัดเลย
ใส่พริกลงไปเลย ให้เอาหม้อมาหม้อเล็กหายหาไม่เจอน้ำท่วมหม้อใหญ่นี่แหละ
หม้อเล็กหายน้ำท่วม
น้ำท่วมไปหมดเลย
เลยเอาหม้อ
เอาที่มีนี่แหละเอามาใช้ก่อน
เหลือใบเดียวเองนะคุณพี่นะ
อืม
เออ
เดี๋ยวเจ๋วมาช่วยพี่เพชรทำปลาก่อนครับเพื่อนๆ
ปาดเอาครีบมันออกก่อนนะพี่น้อง อาจารย์เพชรทำปลาละเอียดมาก นะ ต้องขูด เมือกมันออกให้หมด จนขาวจุนพูนขาวเหมือนสำลี นะครับพี่น้อง เราจะกิน ไม่หยาบ ไปมา จับคีบไปอีกคีบไปอีกเออ
อ่า แบบนี้นะ
เดี๋ยวมือเดี๋ยวจับให้ไหม
ให้เจ้าจะเอ้ยให้พี่ไทยจับให้ก็ได้
คุณคุณพี่ช่วยจับหน่อย
เดี๋ยวมือมีดนี่คมมากเลย
คมนะมีดนี่
อืม มีดเหลาตอกนะ
โอเคจับจับจับตุย ตุย
วางมือแล้วนั่นแหละโอเค
อ่า
โอ้น่ากินมากเลยพี่
เนาะ
อืม
สดมากเลยนะคุณพี่เนาะ
สดมากเลย
โอ้โห
สุดยอด
โอเคพอปล่อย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 
นี่ตัดยัง
ยัง
จับให้ เอาสิตัดเลยตัดเลย นั่นแหละ
ต้มปลาวันนี้ก็ฝีมือของอาจารย์เพชรนะครับเพื่อนๆคุณคุณพี่อาจารย์
อืม
เครื่องใส่อะไรบ้างนี่
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดใช่ไหม
แมนแล้วก็ตำพริก ยังใส่ เทียมพริกหอม ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็มะเขือเทศ มะเขือเทศเราจะใส่ตำปลาสุกก็ได้แต่อันนี้อาจารย์เพชรใส่เพื่อว่า ไอ้
นัว
ความนัวไอ้นะไอ้มะเขือเทศมันเปื่อยมันจะออกเปรี้ยวนิดนึง ความนัว
หัวหน้าของเราก็
หาฟืน
หาฟืนครับเพื่อนๆ <laughs> ช่วยกันอย่าง
ช่วยกัน
ขมักเขม้น
ขมักเขม้นช่วยกันคนละไม้ละมือเดี๋ยวก็
อย่างแข็งขัน
ได้กินแล้วครับ
แต่นกเขาไม่แข็งขันเลย เพราะอากาศฝนตกมันหนาว
<laughs> ฝนตก หมดหมดใช่ไหม
หมดหมด
นกเขาไม่ขันเลย
นกเขามันขันตอนเช้าอยู่
เออทำทำสวนปลาเยอะเลย
แต่ตอนนี้เปียกฝนมาไม่ขันเลย
เนี่ยนะ ทำปลาได้น่ากินมาก
ฝนก็ตก บ่อยอีกแล้วครับช่วงนี้ครับเพื่อนๆอยู่ในเต็นท์ตลอดเลยครับทำกับข้าวทำอะไรก็
ยังมาทันแล้ว
กางเต็นท์นี่แหละครับ
แกงหม้อใหญ่
หม้อเบอร์เริ่มเลยนะคุณพี่เนาะ
ใช่ ปกติจะใช้หม้อเล็กไงแต่หม้อเล็กอ่ะโดนน้ำท่วมพัดไปหมดเลย
หายหมด
เหลืออยู่ใบเดียวแขวนไว้ที่สูงไงเลยเหลือ ก็เลยเอามาใช้บางทางไปก่อนครับ อาจารย์เพชรบอกว่าต้มปลาเราขาดส้มนะครับความเปรี้ยวไม่พอ อาจารย์บอกว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ต้องไปหามดแดงมาเพิ่มความเปรี้ยวครับก็เลยใช้ให้ผมกับ ไอ้เจ๋วไปหามดแดงกันนะครับผมก็จะเดินหานะครับไปไปดูกัน
ไปคุณพี่ไป
ตามป่าภูมิประเทศนี่แหละ
เครื่องปรุง อะไรแบบนี้เราก็จะหาตาม ธรรมชาติเลยครับเพื่อนๆ หาเอาตามภูมิประเทศเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวกับพี่ไทยจะไปหามดแดงมาใส่ ต้มปลาครับเพื่อนๆ
เดินมาอีก ต้องมีรังแถวนี้เลยนี่
ไปครับเพื่อนๆ พี่ไทยพาไปหามดแดงครับ เอามาใส่ต้มปลาครับ
ระวังแต่ต้นเรือมีพิษ สนาม อยู่แถวนี้แหละต่ำ
โอ้โหฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวนี้ตกประจำ
ช่วงนี้ตกอีกแล้วเนาะคุณพี่เนาะ
ใช่
ตกเกือบทั้งวันเนาะ
ฤดูเขาแล้วฤดูฝน จะมองหานู่นเห็นรังนู่นเห็นไหม
โอ้โหเริ่มเลยเนาะคุณพี่
อืม เราก็หาได้ตามภูมิประเทศนี่แหละ นี่ครับ รังมดแดง ผมจะเก็บเอารังนี้แหละ โอเคนะเดี๋ยวจะโน้มลงมาเลย เป็นมดแดงไฟด้วยนะเนี่ย
กัดเจ็บนะพี่
กัดเจ็บ กัดเจ็บไม่ธรรมดานะครับมดแดงไฟเนี่ย กัดแล้วไหม้เลยนะครับ ผิวไหม้เลย เอา
ไปคุณพี่
เป็นวิชาชำนาญละเดี๋ยวค่อยๆดึงแต่มีสองรังนะดูเราเอารังใหญ่ดีกว่า
เอารังใหญ่เนาะรังรังเล็กปล่อยให้เขา
มีไหม อ๋อรังนี้แหละจะตำ
นี่
ติดเอารังนู้นด้วย เอารังนี้แหละ โน้มลงมาก่อน นี่ครับ กำลังแตกรังแล้วของหักเลย โอ้กัดหักแล้วกิ่งหักลงมาเลย ดูครับ เอาไปรังเดียวพอนะครับผม
ไปคุณพี่ไป
โอ้โห เดี๋ยว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนี่ ดูครับ เต็มเลย
แตกรังแล้วครับ
ไปแตกรังนะ สู้ไป
ไปครับเพื่อนวิ่งเลยครับ
ไปทั้งรังเลยแหละ โอ้โห เยอะเลยเนาะ ตกกันเลย
ฝนหนักมันแล้วครับ ตกหนักเลยครับ
หมดแดงสดๆจากต้นเลย โอ้ เดี๋ยวเอาใบออกก่อน เด็ดใบนี้ออกก่อน เหลือแต่รัง เนี่ย กัดมากเลยครับผม สุดยอดเลยต้องทนเอา ครับยอดเลยพี่มาแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
ใส่เลยใช่ไหม
ใส่เลย
ไอ้ลบเลยนะ เยอะไหมนี่เยอะไปไหม
ใส่ไปเลยไม่เยอะ
นี่ครับใส่ไปเลยนะครับ เขย่าลูกก่อนนะ
อย่าเลย
หมดแดงครับเพิ่มความเปรี้ยวให้กับกับข้าว อืมนั่นแหละ
มีไข่ซาด้วย
ไข่ซาด้วย ทำให้รสชาติ ส้มขึ้นเปรี้ยวขึ้นเนาะ
อืม
กับข้าวเราก็อร่อยขึ้น
ไข่ซานี่คือ อะไรคุณพี่ไข่
ไข่เล็ก
ไข่อ่อนใช่ไหม
ไข่เล็กไงไข่อ่อน
ไข่ ใช่ ได้แล้วเนาะ
ไปแล้ว
โอเค ได้แล้ว อู้กลับสุดยอดเลย เอา
โอ้โห
นี่แหละ
น่ากินจัง
ต้มใส่หมดแดงสดๆจากรังเลย
ร้อนดูคิดไปมึง
กลับมาเลยพี่
ไม่แล้วนั่นไม่แล้วนั่น ไม่แล้ว
โอ้กลับสุดยอดเลย
ไอ้พวกไม่ก็มันขึ้นเลย
อันนี้ก็ กระบอก คั่วครับเพื่อนๆ ฝนตกตก คั่วกระบอกร้อนๆแบบนี้อร่อยนะคุณพี่เนาะ
แม่น
เอาดิ อันนี้เอาไว้ ข้างในบ่
เด็กๆก็ตามมาหลายตัวเลยครับเพื่อนๆ อืม มานั่งเฝ้าเลย จุ๊บดิ
หมาก็อยากไปกลัวขนาด
อืม
ต้นก้อยติงเนี่ยแบบกับพุดหลอด
จะเหมาะก็เจิญแล้วนะพี่น้อง
สุกแล้วสุกแล้วครับหลัง คุณพี่สุกแล้วไหม
เจิญแล้ว ไม่ใช่ซุก เจิญแล้ว
<laughs> จะอันเหรอ
อืม
อู้ร้อน
นายเจ้า
ร้อนๆเลยเนาะ
ได้
ไปจะใส่ปลาลงแล้วเจ้า
เอามือเล็กมือเล็กมือเล็ก
ไปเลย
อู้มือเล็ก
ไปครับเพื่อนๆหลังจากที่ใส่มดแดงลงไปแล้วน้ำเดือดแล้ว อาจารย์เพชรก็ลงปลาแล้วครับ โอ้โห
สุดยอดมากเลย
สุดยอดเลยเนาะ
อืม
คุณพี่เนาะ
ใช่
ใส่ปลาแล้วไม่ต้องไปค้นมันนะพี่น้องมันจะคาวจำไว้เลยวิธีการต้มปลา ต้มอะไรก็แล้วแต่ให้ปลาให้มันปลามันเดือดก่อนนะให้น้ำมันเดือดก่อนไม่ใช่ปลาเดือดนะพี่น้อง ให้น้ำมันเดือดก่อน
ปลาเดือดปลาเดือดก็แสดงว่าปลาพิโรธใช่ไหมพี่
ปลา
ปลาโกรธใช่ไหม
เออปลา
ปลายังไม่
ปลาเดือดเลย
โกรธ
ตาย
โกรธอะไรนะ
ปลายังไม่ตาย ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับให้มันเดือดเพาะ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 ก่อนนะ
ให้เดือดผุดๆเลยใช่ไหม
ใช่
คุณพี่
ปลามันจะคาว ดังนั้น
เราผมอยากขยับงอเดี๋ยว
มาเรามาเรามาเรามาใช้พัดลมธรรมชาติ
ผมว่ามันไปยกล้อเดี๋ยวขยับนิดนึง อยากให้ตรง มันงอจะเรียกเขา โอเค
เราใช้พัดลมแบบธรรมชาติพี่น้อง
มา
ได้สองเบรกย่างเตะสะเตะซ้าย
โบกัน
รู้เลยจับ
ใส่เสร็จแล้วก็รอสักครู่ครับเพื่อนๆรอสุกครับ
มา
กินนอนนะจะมากินเขาได้นี่ปลาเขาก็กินเลยนี่
อืม
เดี๋ยวกินกระบอกคั่วรอก่อนครับ
กินอีก กินจมูกปะ
ร้อนๆเลยครับ ฝนตกๆร้อนๆแบบนี้อร่อยเนาะคุณพี่เนาะกินร้อนๆเนาะ
ร้อน ใช่ อืมสุดยอดมากเลย
มาแล้วครับ พันบ้านๆก็มากินกระบอกคั่วครับนี่คั่วใหม่ร้อนเลย
ยอดมาก
นี่ครับ
นะของฝากมาจากอีสานครับ แซ่บๆอืมของมาจากอุบลราชธานีเลยครับ
มาจากอุบลราชธานี
เออเต็มกำมือเลยพี่น้องแซ่บ
อืมมันเนาะไอ้เนาะ
ๆหวานมันอร่อย
เอ็มแรง จะงันจะน้ำ
<laughs> จะงันจะนับใช่ไหมครับพี่
บ้านบ้านอาจารย์เพชรจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับมันอยู่ที่พันธุ์มัน
แต่ต้นพันธุ์เนาะ
อืม
พันธุ์กันลูกใหญ่มากเลย วัวชอบกินลูกสุกแต่เราก็กินได้นะลูกสุก
ได้ อร่อย
ตอนเด็กชอบไปเก็บกิน
เวลาไป
ไปเลี้ยงวัว
ไปไปไถนาฝน อย่างนี้หนึ่งมันจะแตกมันจะแตกมันจะขึ้น นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้ต้นเหลือน้อยเนาะเขาตัดทิ้งหมดเนาะเขาตัดเผาถ่านอะไรมั่ง
เอาที่มันแตก
อืม
มีอีกอันนึงก็แซ่บเหมือนกันในนั้น
มันมากเลยนะพี่เนาะ
ภาษาเขมรคือเขาเรียกเจย
จอยนี่คืออะไรพี่ ตักเขมร อะไรนะ
ที่ว่าตุ้มเวียดตุ้มมันจะออกสีดำๆอ่ะ
แปลสิกมอตะโก้วะ
ผมมีตะโกนเจยที่เขา
นะครับเพื่อนๆ
จอย
เอา ตำกินแบบนี้แหละ
มันมากเลยครับ
เออ
จอยแต่ทมไหม
เจ๊เพลตุยตุย
โดย
อืม
มังเมาบาย
ผมมีมักเมา
เห็นแต่ตะโกแล้วตะโกมาตำได้อยู่ลูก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 อ่อนนะลูกเลยลูกยังไม่สุก
แจ๋วกับพวกพี่ๆก็ อยู่กันแบบนี้แหละครับ อยู่กันแบบ
นี่ ลูกมันจะออก
พี่แบบน้องครับเพื่อน
สุกพอสุกข้างในเม็ดมันจะออกสีเขียวนั่นพอมันพอมันกินลูกสุกได้ไอ้นี่มันจะออกสีขาวๆนั่น
ๆอยู่แบบไม่ต้องเครียดครับ
อ๋อลูกลูกสุกกินได้ใช่ไหม
อยู่สบายๆครับทำงานสบาย
กินได้
แต่ถ้าเห็นเห็นเห็นลูกน่าจะจำน่าจะรู้นะว่าคนเรียกคนละภาษากันซวยกับเขมรนี่คนละอย่าง
ไอ้ลูก ไอ้ลูก ลูกลูกอ่อนมันจะสีเขียวอ่ะ
ๆพี่กับน้อง
อ๋อ
คุยกันครับ
พอมันสุกไปมันเริ่มสุกมันจะออกสีส้มๆพอสุกมากมันจะออกสีดำ
สีดำใช่ไหม ไอ้หมากเล็บแมว
มีเล็บแมวเขารู้จักเลย
ไม่ใช่ว่ะหมากเล็บแมวหมากเล็บแมวต้นจะ
แต่เทม
หลังจากที่น้ำเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆ
เราใส่ปลาแล้วก็เราก็มามาจิ้มครับมาจิ้มให้ไม่ใช่เรามาจิ้มให้ปลามันมันจมน้ำอีกทีหนึ่ง
ชิมดูใช่ไหม ลอง อ๋อ
อืมพอน้ำเดือดแล้วครับเรามาจิ้ม เมื่อกี้เราใส่ปลาแล้วมันยังไม่เดือดเรามันจะคาวนี่เรามาจิ้มจิ้มให้เนื้อปลามันนะครับปลาสดๆนี่มันจะกระดูกไอเนื้อมันจะเหนียวมันจะแข็ง
เนื้อจะหวาน
มันจะหวาน
ครับ
มันจะแข็งเนื้อปลามันจะไม่เละ แต่ปลาช่อนแถวนี้นะครับถ้าตาถ้าปลามันตายแล้วเนื้อมันจะเละเลยมันจะไม่ไม่อร่อย เนื้อมันไม่ใช่ปลาเหมือนปลาดุกบ้านเรานะ มันผสมกันมั่วเลยครับทั้งลำพันทั้งเนื้ออ่อนทั้ง
รสชาติ ใช่
ปลาดุกนา
รสชาติ รสชาติสัตว์แต่ละอย่างนี้ตามภูมิประเทศนะพี่เนาะ
ใช่
จะรสชาติไม่เหมือนกัน
มันจะไม่เหมือนกันอันนี้ปลามันผสมหมดครับทั้งเนื้ออ่อนทั้งลำพันผสมกันหมดเม็ด
ฝั่งอีสาน ครับ ฝั่งอีสานก็รสชาติอย่างหนึ่งเนาะจะจะ
เหมือน
จะนัว
เหมือนกับปลาดุก
จะดีอย่างหนึ่ง
ปลาดุกนาตัวเมียนะแต่ตัวผู้เป็นลำพันนั้นผสมกันมันจะออกลายลาย
ใช่ แต่ที่นี่มีลำพันธ์ปลาดุกยาวเนาะแต่ฝั่งบ้านเราไม่มี
นะ เรามาใส่ เรามาใส่
พริกป่นเหรอเหรอ
พริกป่นอีกอีกทีหนึ่งพี่น้อง
เพิ่มความนัวใช่ไหม
เพื่อความนัวเพื่อความเผ็ด
เพิ่มความเผ็ดความนัวเนาะ
ถึงสวง
โอ้น่าทานมากเลย
ความแซ่บ
ต่อไปเราก็มาใส่ใบมะกรูดอีกนิดนึง มะกรูดล้างแล้วพี่น้อง เราไปฉีก ตอนที่เราจะยกเราก็ค่อยใส่ยังไม่ได้ชิมนะเดี๋ยวค่อยชิมนะครับเพราะเรามีมือชิมโดยโดยโดยอัตโนมัติเรามือมือชิมธรรมชาติ เรามีมือชิม แบบลิ้นแกนี่ใส่รสปุ๊บรู้รสชาติเลยครับ ก็ผมให้แกชิมบ่อยครับนี่มือชิมเรา นี่อีกคนนึงนั่นนั่งหัวเถิกอยู่นั่นพี่น้อง
พี่ใหญ่
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่เรานั่งอยู่นู่นครับแก ไม่อะไรแล้วแกเป็นคนที่ว่าให้น้องแกไม่อยากทำแกให้น้องๆทำนะพี่ใหญ่เรา
อีกคนพี่
ปล่อยมือแล้วพี่วางมือแล้วเมื่อก่อนก็
พี่ใหญ่เรานะนี่ ท่านหัวหน้านะ
อยู่ป่าก็ได้พี่ใหญ่นี่แหละทำให้กิน
การหัวหน้า
ทุกวันนี้พี่ใหญ่ก็วางมือแล้ว
ผมก็จะเกษียณแล้วพี่น้องเนี่ยอีกไม่นานผมก็สักเกษียณแล้วผมก็ไม่ทำแล้ว
ครับ เกษียณปีไหนนะพี่
อีกไม่ถึงปีเราก็จะเกษียณ
โอ้พร้อมกันเลยเนี่ย
โอ้โห
เราจะเกษียณจากพ่อครัวครับ
น่ากินมากเลยครับเพื่อน
ควันควันละหุยเลย ภาษา ภาษาพวกเราจะเรียกว่าควันละหุยใช่ไหม ลอยขึ้น
ๆ <laughs> ควันฟุ้งเลยใช่ไหมครับพี่
ควันปุ้งดูน่าทานแบบ
ประเสงเนี่ย
น่าอร่อย
อืม
บ้านเราได้ประเสงเนี่ย มีความสุขครับพี่น้อง อยู่บ้านเดียวกัน
เนาะ
คุยกันปาร์ตี้เฮฮา
อีสานบ้านเฮานะครับพี่
อีสานบ้านนา
อีสานบ้านเฮา
เนาะ
เขมรลาวสวยมีหมด
ถึง
พี่น้อง
ถึงเวลาทำงานเราก็ทำจริง
อืม ถึงเวลาทำงานเราก็ทำ
ก็ พักผ่อนเราก็
ถึงเวลาพักผ่อนเราก็
ผ่อนคลายเนาะ
ครับ
พักผ่อนถึงเวลากินข้าวเราก็กิน
ครับ
ถึงเวลาทำงานเราก็ทำจริงเวลาพักผ่อนเราก็ผ่อนคลายคลายเครียดแบบนี้แหละครับเพื่อนๆอยู่กันแบบพี่แบบแบบน้องเนี่ยนะครับ
อืม เพราะว่า เจ๋ว
ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ต้มปลาก็สุกแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะ ได้เวลากินข้าวแล้วก็ ไปทำภารกิจ ต่อไปอีกแล้วครับเพื่อนๆ
อ่ายกลงก่อนนะครับ โอ้แกะร้อนๆเลยครับผม วางตรงนี้ก่อนเนาะ
ตั้งเลย
ปึ๊บ
อือ
โอ้โหดูแต่หม้อก็รู้แล้ว อร่อยขนาดไหน
มาเจ๋ว
อลังการ
เออเจ๋ว
จัดเลยครับลองตักเลยโอ้โห
โอ้หัก
ตัวเบอร์เริ่มเลย
โอ้โห
อืม
เนี่ยครับเพื่อนๆ
สุดยอดมาก
พวกเราก็อยู่กินกันแบบนี้แหละครับ
ครับกินง่ายอยู่ง่าย
กินง่ายอยู่ง่ายเนาะครับพี่เนาะนอนกลางดินกินกลางทรายแบบนี้แหละครับ กินเพื่ออยู่ครับเพื่อนๆเจ้าก็ต้องขอตัวไปกินข้าวเพื่อจะไปปฏิบัติภารกิจต่อไปก่อนนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามและเป็นกำลังใจให้แจ๋วด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ